สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ อย่าลืมกดให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ สำหรับใครที่เข้ามาที่ช่องแล้วก็อย่าลืมกดดูที่ playlist ของช่องอยู่ที่มุมบนขวามือตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกดูคลิปตามหัวข้อที่สนใจได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝ้ายจะแบ่งปันเรื่องเปิดลงทะเบียนผู้ไม่มีสมาร์ทโฟน สิบห้าถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะคะ สำหรับโครงการเราชนะ สนับสนุนวงเงินช่วยเหลือค่าครองชีพสูงสุด เจ็ดพัน บาท เปิดลงทะเบียนเวลา หกโมงเช้าถึง ห้าทุ่มค่ะ ซึ่งวันพรุ่งนี้ สิบสอง กุมภาพันธ์ เป็นวันสุดท้ายนะคะ ถึงเวลา ห้าทุ่มนะ สำหรับประชาชน ส่วนร้านค้าสามารถลงทะเบียนได้ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ค่ะ เวลาเดียวกันนะคะ ก็อย่าลืมลงทะเบียนให้ทันนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูขั้นตอนการลงทะเบียนเราชนะ กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนกันก่อนเลยนะคะ การเปิดรับลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเราชนะสำหรับประชาชนกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ อย่างเช่น ไม่สามารถเข้าถึงระบบอินเทอร์เน็ตได้ ไม่มีสมาร์ทโฟน รวมถึงผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง ที่ไม่สามารถใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังได้นะคะ ล่าสุดกระทรวงการคลังจะเปิดให้ลงทะเบียนเราชนะในกลุ่มนี้ค่ะ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ที่ธนาคารkrungthaiทุกสาขา หรือหน่วยรับลงทะเบียนเคลื่อนที่ของธนาคาร krungthai นะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมไปเพื่อลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ก็คือบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดค่ะ สำหรับขั้นตอนการลงทะเบียนนั้น เจ้าหน้าที่เขาจะกรอกข้อมูลส่วนตัวบุคคลของผู้มีสิทธิ์ หลังจากนั้นระบบจะให้ยืนยันตัวตนโดยการเสียบบัตรประชาชนผ่านเครื่องรูดบัตรอิเล็กทรอนิกส์หรือเครื่อง อี ดี ซี นั่นเองค่ะ พร้อมกำหนดรหัสพินเพื่อเป็นรหัสเมื่อไปใช้จ่ายที่ร้านค้าต้องจำรหัสนี้ไว้ให้แม่นๆนะคะ ลืมไม่ได้เลยนะ ถ่ายรูปใบหน้ายืนยันและถ่ายรูปบัตรประชาชนอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากนั้นเมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้วนะคะ ระบบก็จะทำการตรวจสอบสิทธิ์ เมื่อผ่านสิทธิ์แล้วจะได้วงเงินเข้าบัตรเป็นรายสัปดาห์ทุกวันศุกร์ โดยจะเริ่มโอนเงินในวันที่ ห้า มีนาคมนี้ค่ะ สำหรับขั้นตอนการใช้จ่ายวงเงินก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ซึ่งจะเริ่มใช้จ่ายผ่านบัตรประชาชนนั่นเองค่ะ ก็ใช้บัตรประชาชนแทนเหมือนบัตรสวัสดิการเลยนะคะ ซึ่งสามารถใช้ได้กับเครื่อง อี ดี ซี ของร้านค้า เช่นเดียวกับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองค่ะ กรณีไปใช้จ่ายที่ร้านค้าถุงเงิน ให้นำบัตรประชาชนไปแสดงต่อร้านค้า ร้านค้าก็จะสแกนบัตรประชาชน และยืนยันการชำระเงินด้วยรหัส หก หลักที่ลงทะเบียนไว้นั่นเองค่ะ ก็เป็นรหัสของผู้ที่ถือบัตรประชาชนไปใช้นะคะ สำหรับวงเงินที่ได้รับสามารถสะสมได้ค่ะ และใช้จ่ายได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เช่นกันนะคะ ส่วนถ้าใครมีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์ช่วยเหลือผู้เข้าร่วมโครงการเราชนะ ที่เบอร์นี้ค่ะ ศูนย์สอง สองเจ็ดสาม เก้าศูนย์สองศูนย์ ศูนย์สอง สองเจ็ดสาม เก้าศูนย์สองศูนย์ ต่อ สามสองห้าศูนย์ สามสี่สองสาม สามสี่สองสี่ และ สามสี่สองห้า ค่ะ หรือว่าจะติดต่อที่ call center ของธนาคาร krungthai จำกัดมหาชนก็ได้ ศูนย์สอง หนึ่งห้า ตัวและ สี่สอง ตัวนะคะ ศูนย์สอง หนึ่งห้า ตัวและ สี่สอง ตัวค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ